สวัสดีค่ะ วันนี้ยังมีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับลักษณะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะได้มาจากตำราดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เสน่ห์นำทางวาสนาหนุนใจ ที่น่าสนใจคือเขาเน้นเรื่องเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆเลย อยากจะมาคุยเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่า แก่นแท้จริง ๆ ของคนวันนี้เป็นยังไง
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ คือถ้ามองในเชิงวัฒนธรรมความเชื่อไทยเราเนี่ย วันศุกร์มักจะโยงกับเทพแห่งความรัก ความงาม อย่างพระศุกร์ทำให้ภาพจำของคนเกิดวันนี้ก็จะผูกพันกับเรื่องความสุข ความสวยงาม แล้วก็แน่นอนเรื่องเสน่ห์วาสนาตามชื่อตำราเลยครับ เหมือนเป็นแบบว่ากรอบความคิดที่ส่งต่อกันมา
อ๋อค่ะเข้าใจเลยพอพูดถึงเสน่ห์ความงาม ในข้อมูลก็บอกชัดเลยนะคะว่า คนวันศุกร์เนี่ยมักจะใจดีอ่อนโยน พูดจาดี รักสวยรักงาม ชอบบรรยากาศสงบสงบแล้วก็มีหัวใจศิลปิน แต่ก็มีมุมที่น่าสนใจนิดนึงคือบอกว่ามีนิสัยดื้อเงียบซ่อนอยู่ด้วย อันนี้แอบขัดขัดกันไหมคะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าคิดเหมือนกันนะ ที่ว่าอ่อนโยน แต่ก็ดื้อเงียบ อาจจะสะท้อนว่าเขาต้องการความสงบสุขภายในมากๆ คือภายนอกดูเหมือนยอมๆนะครับ แต่ถ้ามีอะไรมาขัดความรู้สึกความเชื่อจริง ๆ ก็อาจจะยืนหยัดในมุมตัวเองแบบเงียบๆไม่แสดงออกมาก ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับที่มันส่งผลต่อไปยังเรื่องงานเรื่องเงินด้วย
อ๋อ พอจะนึกภาพตามออกค่ะ แล้วมันส่งผลยังไงเหรอคะในแง่นั้น
ตามข้อมูลนะครับ ลักษณะที่รักสงบ มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็ทำให้คนวันศุกร์มักจะเหมาะกับงานที่ไม่ต้องวุ่นวายมากนัก อาจจะเป็นงานบริการที่ใช้ใจ งานศิลปะ งานออกแบบอะไรทำนองนั้น เพราะสภาพแวดล้อมมีผลต่อเขามากจริง ๆ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ด้วยความที่ให้ค่ากับความงาม รสนิยม การใช้จ่ายก็เลยมักจะเน้นที่ความชอบ ความถูกใจ อาจจะไม่ได้มองเรื่องราคาเป็นหลักเสมอไป
อ๋อ คือเน้น feeling ว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น แต่ก็อีกด้านหนึ่งนะ คืออาจจะหาเงินเก่งก็ได้จากความสามารถพิเศษ หรือพวกงานฝีมือที่ทำด้วยใจรักนะครับ
น่าสนใจค่ะ ที่ว่าความชอบเรื่องสวยงามมันโยงไปถึงการใช้เงินด้วย แล้วถ้ามองในมุมความสัมพันธ์ส่วนตัวล่ะคะ ลักษณะอ่อนโยน รักสวยรักงามแบบนี้ ส่งผลต่อเรื่องความรักยังไงบ้างคะ ตามข้อมูลที่ว่า
เรื่องความรักนี่ก็เป็นอีกด้านที่เด่นชัดเลยครับ ข้อมูลบอกว่าคนวันศุกร์มักจะโรแมนติกนะ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากๆ ทุ่มเทในความสัมพันธ์ แล้วก็ด้วยเสน่ห์ที่มีอยู่แล้ว ก็มักจะดึงดูดคนเข้ามาง่าย แต่ในขณะเดียวกัน ความอ่อนไหวทางอารมณ์ ก็เป็นอีกด้านที่ต้องเจอครับ อาจจะรู้สึกกระทบกระเทือนใจง่าย ต้องระวังเรื่องความเครียดสะสม
อ๋อ อ่อนไหวง่ายก็เลยอาจจะเครียดง่ายตามมา
ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องสุขภาพ ที่ข้อมูลเขาแนะนำให้ดูแลเป็นพิเศษด้วย
โยงกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย ทั้งอารมณ์ ความรัก สุขภาพ แล้วเรื่องสุขภาพที่ว่าต้องระวังเป็นพิเศษ มีรายละเอียดเพิ่มอีกไหมคะ
มีครับ ข้อมูลชี้ไปที่เรื่องระบบฮอร์โมนที่อาจจะแปรปรวนง่าย ปัญหาผิวพรรณหรือความเครียดที่เกิดจากการเก็บความรู้สึก เพราะเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ ก็เลยมีคำแนะนำเรื่องการผ่อนคลายเบาๆ อย่างทำสปา โยคะ หรือหาสิ่งที่จรรโลงใจทำเพื่อช่วยปรับสมดุล ซึ่งก็สอดคล้องกับธีมหลักเรื่องความสงบความงามอีกนั่นแหละครับ
จริงด้วยค่ะ ทุกอย่างดูจะวนกลับมาที่แก่นเรื่องความงาม ความสุข ความสงบจริง ๆ นะคะเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องการเสริมดวงที่ข้อมูลแนะนำ
ถูกต้องเลยครับ อย่างเรื่องสีมงคลที่แนะนำก็จะเป็นโทนอ่อนโยน สบายตา ชมพูฟ้าอ่อน หรือสีที่ดูหรูหน่อยอย่างน้ำเงิน เทาเงิน เขาเชื่อว่าช่วยเสริมเสน่ห์ เมตตาการเงิน ส่วนของเสริมดวงก็แนะนำพระปางรำพึง หรือปางสมาธิ ซึ่งเน้นเรื่องสติ ความสงบ หรือแม้แต่เคล็ดลับฮวงจุ้ยเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างแต่งบ้านด้วยสีหวานๆ ของหอมๆ ก็ล้วนสะท้อนถึงการสร้างบรรยากาศที่สวยงาม ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนวันศุกร์ตามตำรานี้ให้คุณค่ามาก
พอฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนว่าข้อมูลชุดนี้กำลังวาดภาพคนเกิดวันศุกร์ให้เป็นเหมือนความงามที่มีชีวิตเลยนะคะ คือมีเสน่ห์จากธรรมชาติ รักสงบ มีใจสร้างสรรค์ แล้วก็ดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตโดยให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้ จะนำพาสิ่งดีๆ กลับมาให้ด้วย
ใช่ครับ นั่นคือบทสรุปที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้เลย แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดต่อนะครับ เป็นการบ้านทิ้งท้ายแล้วกัน จากลักษณะเด่นทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งความรักในศิลปะ ความอ่อนไหวทางอารมณ์ การให้ค่ากับความสุนทรีความงามต่างๆ ลองนึกภาพตามดูว่า คนที่มีบุคลิกตามความเชื่อแบบนี้เนี่ย จะสามารถนำจุดเด่นเหล่านี้มาปรับใช้ หรือสร้างสรรค์อะไรที่มีความหมายในโลกยุคปัจจุบันที่มันทั้งซับซ้อนทั้งเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ได้ยังไงบ้าง